วันนี้มาเล่นเกมยางลบกันนะคะทุกคน นี่แหละค่ะตามที่เห็นนะคะ ลบทุกอย่าง ลบหมดหน้ากระดาษเลย ลบเข้าไป ลบเข้าไป ลบให้หมดเลย จืบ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 หมดแล้ว ไปต่อ ตะเกียง ตะเกียง โอ้ทำไมมันแบบนี้ ลบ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 ไปเลย ลบให้หมดเลย ลบให้สะอาด วิ่งไปเลย ลบเสร็จแล้วนะทุกคน โอ้โหนึกว่าผีกองกอยเหอะ มาลบกระจกบานใหญ่กันนะคะทุกคน โอ้โหก็เรียกว่ากระจกอะไรก็ไม่รู้ ไป ลบเข้าไป ลบเข้าไป ลบไปเรื่อยๆ ก็เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ที่อยู่ในกระจกอะลบเข้าไป ลบไปเรื่อยๆอ๋อยังไม่หมดอีกอ๋อเหลือตรงไหน ตรงไหน อ๋อ หมดแล้วมั้ง ไหนอะเหลือตรงไหนยังไม่หมดอะมันก็หมดแล้วนะทำไมยังไม่เสร็จ ยังไม่ อ๋อ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ต่อไปไข่กับไก่ อาจจะลบ ยังไงอะอ๋อลบเอ้าอะไรอะทำไมมีสีเขียว เอ้ามีรูปไก่กับอะไรไดโนเสาร์เหรอหรืออะไร มาต่อ อ้าวคุณผู้หญิงทำไมรถสกปรกอย่างนี้ล่ะ โอ้โห หน้าตาก็สวยนะคุณค่าจ้างต้องแพงแล้วเนี่ยเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห รถ อันนี้เขาเรียกอะไรกระจกวิเศษเหรออือหือบอมแบมซะเหมือนไปตกโคลนที่ไหนก็ไม่รู้ เรียบร้อยแล้ว ต่อกันด้วยบ้านของนกไม่มีที่นอนมั้งเอ้าไม่ใช่ดิลบไปลบมา โอ้โห จะไปนอนบนจมูกเขาใช่ อือไม่ตกใจร้องอักเลยวะลบหมดแล้วนะนกเอ้ย ตื่นเถอะ เสร็จแล้วทุกคน